สวัสดีครับแหมหายไปสักพักเลยนะ นับจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงเหตุผลที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมขี้เกียจเฉยๆ แต่วันนี้ครับ คลิปนี้ผมจะมาทำเป็น mini guide สำหรับหลอดไนท์สายวอร์นะครับ
Now let me open the star 여기 I
ใครวอลหลอดไนท์อยู่แล้ว เซตของเป็นอยู่แล้ว คลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าคนที่เล่นอาชีพอื่นแล้วอยากย้ายมาลองเล่นหลอดไนท์สายวอร์ซะมากกว่า คลิปนี้ผมจะพาไปดูองค์ประกอบในการเป็นหลอดไนท์ที่เหมาะสมสำหรับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเปย์สิ่งที่เราจะไปดูกันมีดังนี้ครับ 1. อุปกรณ์สวมใส่ที่จำเป็นต่างๆ 2. ไอเทมกินที่จำเป็นต่างๆ 3. การทำ status ที่เหมาะสมสำหรับหลอดไนท์สายวอร์ 4. หน้าที่ของหลอดไนท์ในกิลวอร์แบบคร่าวๆ ก็ตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ จริงๆเนี่ยผมก็อยากทำไกด์หลอดไนท์สาย PVP นะ แต่เผอิญว่าเล่น PVP แต่ Pre-Renewal เซิร์ฟเถื่อน แถมต่อให้ไปทำไกด์ PVP เซิร์ฟเถื่อน Pre-Renewal จริงๆ มันก็เหมือนเผยไตตัวเองซะเปล่าๆเชื่อไหมว่าตั้งแต่เล่นเซิร์ฟจริงมานี่ผมไม่เคยเข้าไปห้อง PVP เลยสักครั้งนะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ แค่ status มันก็ไม่ได้แล้วลำพังจะให้ไปสร้างตัวใหม่ผมก็คงไม่เอาด้วยหรอก ตอนนี้ก็ตัวปัจจุบันยังไม่99เลย จริงๆ ยังมีให้บ่นอีกเยอะเลย แต่ขอเข้าเรื่องก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมผมถึงถือคอนเซปต์ที่ว่าวอต้องเซิร์ฟจริง PVP ต้องเซิร์ฟเถื่อน แล้วก็กด pause และคอมเมนต์มาบอกได้ตอนนี้เลยนะครับ ต่อให้มีแค่คอมเมนต์เดียวผมก็จะทำมาให้ฟังกันเป็นคลิปเลย ผมก็คันปากอยากจะพูดอยู่แล้วด้วยแต่กลับเข้าเรื่องก่อน 1. อุปกรณ์สวมใส่ที่จำเป็น สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ที่จำเป็นนะครับ ผมจะไล่ให้ดูไปตั้งแต่ส่วนหัวไปจนถึงส่วนเท้าเลย สำหรับหัวบนสิ่งที่หลอดไนท์สายวอจะขาดไม่ได้เลย ก็คืออลิสดอร์หมวกกันคน และก็หมวกพิโกปิโก hairband ครับ หมวกอลิสดอร์เนี่ยจะใช้ได้ดีในกรณีที่เราเป็นฝ่ายกันบ้าน เพราะส่วนใหญ่การกันบ้านจะเป็นการโบเสาให้ damage ของ skill Bowling Bash ชิ่งไปโดนศัตรูที่พยายามเดินฝ่าโลกิเข้ามา เนื่องจากพื้นที่โลกิจะทำให้ศัตรูโจมตีสวนไม่ได้ ทำให้ผู้เล่นฝ่ายกันไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงการป้องกัน damage จากศัตรูเลยก็ได้ รีบๆใส่ของตีคนทำ damage ให้หนักๆไว้ดีกว่า หมวกกันคนจะเป็นแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหมวกแอง หมวกขี้ ไปจนถึงหมวกโบแดงกันคน แต่สำหรับโบแดงกันคนเนี่ย ถ้าใครที่ของสวมใส่ไม่ full จริงๆ อย่างของทองบวก4บวก5ทั้งตัวอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ หมวกกันคนอีกตัวที่ผมแนะนำเลยคือเทลลิงดอร์ครับ เพราะนอกจากมันจะเป็นหมวกที่เพิ่มความแรงของการปั๊มยาแล้ว มันยังเป็นหมวกกันคนที่มีสล็อตใส่การ์ดด้วย ทำให้เราป้องกันสถานะผิดปกติได้อย่างน้อยหนึ่งอย่างแน่นอน ส่วนจะใส่การ์ดอะไรนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าคุณเกลียดการถูกสถานะไหนมากที่สุดนั่นแหละ อย่างผมเคยเปลี่ยนจากหมวกอลิสกันใบ้ไปเป็นกันหลับแทน เพราะกันหลับมันกด Panacea ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผลปรากฏว่ามันกลายเป็นน่ารำคาญกว่าเดิมซะอีก เพราะกลายเป็นว่าผมต้องมานั่งกด Panacea แก้ใบ้ทุกๆ10วินาที ตอนหลังก็เลยเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นกันใบ้เหมือนเดิม แต่ Tailing Door เนี่ยมันก็กันคนแค่ 5%นะสำหรับไนท์ที่คิดว่าโดนชกแล้วมีโอกาสรอดก็ให้ไปใส่พวกหมวกกันคน 10% เถอะ อีกหมวกที่จะขาดไม่ได้เลยคือหมวก Pico Pico Hairband เพราะมันมีหลายจังหวะเหลือเกินที่เราจะถูกอะไรสักอย่างมาทำให้เดินช้าลง ทำให้การพกหมวก Pico Pico Hairband จะทำให้เราไม่ต้องมาคอยกดใบ AB ให้เปลืองบ่อยๆ ยิ่งในจังหวะที่รีบไปเติมตามจุดต่างๆ หมวกนี้ก็ยิ่งเหมาะ พอวิ่งไปถึงเราค่อยเปลี่ยนกลับมาใส่หมวกหลักก็ได้ ในส่วนของหู สิ่งที่ควรจะพกมีหน้ากากแองสำหรับพวกอัศวินตาบอดทั้งหลาย ใครที่เล่น dex น้อยๆผมก็แนะนำเป็นหน้ากากแองเนี่ยแหละ ส่วนใครที่ dex เยอะหน่อยจะไปเพิ่มอย่างอื่นดีกว่า ก็ผมก็แนะนำเป็น Single Wing นะฮะ ได้ SPD เพิ่มมา1 หรือใครที่เล่นเป็นสายถึกเต็มตัวเลยจะใส่เป็น Brush of Gloom ก็ได้นะครับ กันคน 3%ส่วนปากคุณจะมีส่วนปากที่เพิ่มพลังโจมตีอย่างมีดคาบ หรือกรณีที่คุณมีปีกดำก็ใส่ผ้าปิดปากแดงให้ตรงเซตไปก็พอแล้ว แต่สำหรับบางคนราคามันก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าไม่ได้สร้างความแตกต่างมากจนเกินไป ส่วนใครที่เล่นสายถึกเต็มตัวผมก็แนะนำให้พกเป็น Gentleman's Pipe หรือว่าผ้ากันกึ่งไว้ด้วยก็ดี มาถึงส่วนสำคัญอีกอย่างนั่นก็คือชุดเกราะนะครับ มันจะมีชุดเกราะหลักกับชุดเกราะรอง เกราะหลักของหลอดไนท์สำหรับผมยิ่งพลังป้องกันเยอะยิ่งดี ยิ่งเป็นของทองได้ยิ่งดี เพราะหลอดไนท์เป็นอาชีพที่มีความถึกเลือดเยอะเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว การทำให้เรายืนในสนามรบได้นานที่สุดเป็นเรื่องที่ดี แถมราคาเกราะ def สูงๆอย่าง full plate ราคามันก็ไม่ได้แรงมากเลย การ์ดที่ใส่จะเป็นการ์ดม้าน้ำหรือว่าการ์ด Evil Dude ก็ได้ตามความสบายใจ หรือไม่ก็ตามที่คนในกิลแนะนำ ส่วนเกราะรองอันนี้ผมแนะนำว่ามันควรจะเป็นเกราะที่เบาไว้ก่อน ไม่จำเป็นต้องตีบวกเลยก็ได้ อย่างผมเกราะหลักจะเป็น chainmail ทองกัน frost +4 แต่ผมพก silk robe กัน frost สำรองเผื่อฉุกเฉิน เพราะน้ำหนักมันเบา จะได้พกของจำเป็นอย่างอื่นได้เยอะๆ เพราะถ้าตายปุ๊บผมก็วิ่งไปซ่อมอยู่แล้ว อ๋อแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือเสื้อเกราะใส่การ์ดสถานะ พวกการ์ด Dark Flame อะไรพวกนี้ เพราะมันถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญในการบุกบ้านเลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่คุณทำได้เมื่อคุณต้องไปยืนอยู่ในโลกิ ในส่วนของอาวุธที่หลอดไนท์ทุกคนควรจะต้องมีก็คงจะหนีไม่พ้น Flamberge หรือไม่ถ้าจะให้ดีเป็น Curved Sword เลยก็ได้ ส่วนจะบวกอะไรนั้นมันก็แล้วแต่เลย แต่สำหรับผมบวก 5 ขึ้นไปถือว่ากำลังดี Flamberge บวก 5 นี่ราคามันก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ และนอกจากดาบมือเดียวอีกอย่างที่คุณควรจะต้องมีคือดาบ 2 มือ เพราะมันจะมีส่วนช่วยในการกันบ้านมากๆ เนื่องจากใส่แล้วเราสามารถใช้ Two Hand Quicken เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้เยอะ อย่างที่บอกไปตอนกันบ้านเราแทบจะไม่ต้องสนเรื่องการกัน damage เลย เพราะเรานี่แหละจะเป็นฝ่ายที่จะต้องทำ damage ให้เร็วและแรงที่สุด แถมดาบ 2 มืออย่าง Claymore ยังมีน้ำหนักที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับ spiral คนให้หน้าแหกเลยทีเดียว การ์ดที่ผมแนะนำก็คงจะเป็น1ไฮ1เหมือง หรือถ้าใครใส่เป็นดาบ 3 สล็อตก็2ไฮ1เหมือง ในส่วนของโล่ประจำกายของหลอดไนท์ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็น shield กบแดงเท่านั้น หรือถ้าใครที่งบสูงๆหน่อยจะใส่เป็น shield ทองเลยก็ดี ส่วนจะตีบวกเท่าไหร่อันนั้นก็แล้วแต่งบของแต่ละคน ในส่วนของ muff นี่ขั้นต่ำควรจะเป็น Man Shield ใส่การ์ดเรดิขึ้นไปเท่านั้น ส่วนจะบวกอะไรนั้นก็แล้วแต่เลย ส่วนใครจะมีแมนทองปีกดำปีกทองใส่ได้ก็ยิ่งดี เพราะอย่างที่บอกไนท์มันอาชีพแนวหน้า เพราะงั้นยิ่งถึกยิ่งดี ยิ่งแรงยิ่งดี หรือใครที่มีงบระดับปานกลาง ผมก็แนะนำเป็นพอดอนก็ได้ เพราะแค่ตัว muff เปล่าๆไม่ตีบวกนี่ def มันก็ถือว่าเยอะมากแล้ว รองเท้านี่ผมก็แนะนำให้เป็นกรีฟใส่การ์ดหมาดำ เพราะมันเป็นรองเท้าที่ def เยอะที่สุดที่หลอดไนท์จะหาได้แล้ว แต่ถ้าใครจะใส่บูทมันก็ได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยๆก็ตีบวกมันไปสักหน่อยก็ดี เครื่องประดับจะเป็นประดับอะไรก็ได้ ขอแค่เลือกการ์ดให้ถูกต้องก็พอ ถ้าคุณเป็นหลอดไนท์ทั่วๆไปที่ของไม่ได้ดีอะไรโดนต่อยโดน damage อะไรหนักๆก็ตาย ผมก็ขอแนะนำให้ใส่เครื่องประดับการ์ดสโมกี้เลย เพราะไอการผุดๆโผล่ๆเป็นของดำดินเนี่ยแหละ ดูจะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะรอดจากไอ้พวก One Punch Man ทั้งหลายได้ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย ขนาดไนท์ผมใส่ของทองเกือบทั้งตัว ยังต้องใส่ประดับมุดเลย เพราะไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็โดนชกลงไปวัดพื้นแทบทุกรอบเลย แต่ประดับมันก็มีสองข้าง อีกข้างหนึ่งผมก็ขอปล่อยให้เป็นอิสระเสรีเลยละกัน ใส่สิ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณมากที่สุด หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ยัดแมนติสแล้วก็จบๆกันไป เอาละในส่วนของอุปกรณ์จำเป็นก็จบกันไปแล้ว แต่นี่มันก็แค่ของที่ไม่ควรขาดเท่านั้นนะครับ ใครที่มีของอย่างอื่นที่คิดว่าสามารถเสริมขีดความสามารถให้ตัวเองได้ก็พกไปเลย อย่างบางคนอาจจะหาหมวก costume มาใส่ปิดหัวกระบาลตัวเองไว้ คนจะได้ไม่รู้ว่าใส่หมวกอะไรอยู่แบบนี้ ดูอุปกรณ์สวมใส่กันไปแล้ว เรามาดูไอเทมกินต่างๆ ที่ควรจะต้องมีไว้บ้าง ไอพวกไอเทมฟื้นพลังทั่วๆไปอย่าง White กับ Blue เนี่ย ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะมันต้องพกกันอยู่แล้ว หรือวันไหนลองดิ ไปกิลวอร์ไม่พกไว้อะรู้เรื่องเลย ไอเทมที่ผมมองว่าควรจะมีติดตัวไว้บ้าง แต่ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็จะมี Sparkling Candy เอาไว้ใช้เวลาเขาสั่งเข้าดงอะไรอย่างนี้ มันจะช่วยได้เยอะเลย damage เราจะหนักมากขึ้น เราจะโจมตีไวขึ้น เพราะงั้นควรจะมีติดตัวไปบ้าง Panacea ก็ถือว่าจำเป็นมากเหมือนกัน เพราะแทบจะไม่มีครั้งไหนเลยที่เราจะเข้าไปตะลุมบอลแล้วไม่ติดสถานะอะไรสักอย่าง Panacea มันถือว่าครอบคลุมเรื่องการแก้สถานะได้ดีที่สุด เพราะเราไม่ต้องมายุ่งยากพก Green Potion กับ Holy Water พร้อมกัน และสุดท้าย B-Wing พกไว้จำนวนหนึ่งเลยก็ดี เพราะเผื่อฉุกเฉินอย่างกำลังเล่นโซนอยู่แล้วบ้านหลักโดนบุก คุณจะสามารถกดกลับ save ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอตายหรือว่า re-login เข้าใหม่ เรื่องของก็จบกันไปสักที เยอะจริงๆ มาดูเรื่องการทำ status กันบ้าง ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับ เรื่องการทำ status มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ตัวคุณเท่านั้น เพราะตัวคุณคือคนที่รู้สไตล์การเล่นของตัวเองดีที่สุด ผมไม่สามารถมาบอก status ที่ตายตัวได้เลยว่าต้องอัพอันนี้เท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่ ผมแนะนำได้ก็แค่เพียงสิ่งสำคัญให้เก็บไปคิดก่อนจะเลือกอัพ status อะไรสักอย่าง ที่ผมจะแนะนำได้อย่างเดียวคือ คุณต้องอัพให้ยังไงก็ได้ให้มันไม่มึนแค่นั้นแหละ ที่เหลือมันก็แล้วแต่ความถนัดจริงๆ ขึ้นอยู่กับของใส่ด้วย สมมุติคุณใส่ของธรรมดาบวก4บวก5ทั้งตัว ไม่ได้ใส่ของทองสักชิ้น คุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปกด VIT ให้99เลยก็ได้ แต่บางคนที่เขาของฟูๆใส่มีด combat ใส่ของทองบวก7ทั้งตัว พวกเนี้ยถ้าเขากด VIT 99เขาอาจจะแค่อาจจะรอดจากหมัดแชมป์บางตัวก็เป็นได้ แล้วการอัพ status มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของคุณด้วย ยกตัวอย่างผม ผมเป็นคนที่ชอบการโบเร็วๆ เข้าว่าผมก็จะไปลง AGI กับ DEX เยอะหน่อย ในขณะที่ Strength กับ VIT ก็จะเอาไว้ให้อยู่ในระดับที่ไม่เดือดร้อนเพื่อนในกิลก็พอ มาดูหน้าที่หลักๆของหลอดไนท์ในกิลวอร์กันบ้าง หลอดไนท์นี่เรียกได้ว่าเป็นตัวทำเกมที่สำคัญของกิลเลยทีเดียว ผมจะขอแบ่งเป็น 3 สถานการณ์หลักๆกันแล้วกัน 1. ตอนเล่นโซน หน้าที่ตอนเล่นโซนของคุณคือการเป็นกองทะลวงฟันแนวหน้า คอยเก็บผู้เล่นฝ่ายศัตรูแบบเป็นกลุ่ม skill Bowling Bash เป็น skill หมู่ ยิ่งหลอดไนท์หลายๆตัวใช้ใส่ดงศัตรูเดียวกัน damage มันจะเป็นอะไรที่ทวีคูณมากๆ แถมในบางกรณีหลอดไนท์บางคนจะได้รับหน้าที่เป็นตัวป่วนสถานะเลยก็มี อย่างเช่นโบกลุ่มศัตรูให้ติดสถานะ curse หรือใส่มีดพันเกราะทะลวงโบดงศัตรูไปเลยก็ได้ อีกอย่างก็คือหลอดไนท์จะเป็นตัวที่คอยปกป้องดงหลักยามที่โดนศัตรูโถมเข้ามาด้วยการโบค้ำยันดงศัตรูไปนั่นเอง 2. ตอนบุกบ้าน เนื่องจากหลอดไนท์เป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าอัตราการอยู่รอดสูงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ ด้วยเลือดที่เยอะและของสวมใส่ที่เพิ่ม def ได้มากกว่าอาชีพอื่น ทำให้เวลาบุกบ้านหลอดไนท์กับแชมเปี้ยนจะเป็น 2 อาชีพแรกที่ได้รับเกียรติให้เข้าไปก่อน ผมหมายถึงให้เข้าไปตายก่อน แต่ถ้าบุกทะลวงเข้าไปได้มันก็จะเป็นอะไรที่ฟินมากเลย 3. ตอนกันบ้าน หน้าที่ในการกันบ้านของหลอดไนท์จะเป็นการยืนโบเสาเพื่อนให้ damage ชิ่งไปโดนศัตรู และเนื่องด้วยการเต้นโลกิทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill สวนได้ทำให้หลอดไนท์จะต้องทำทุกอย่างเพื่อทำ damage ให้เร็วและแรงที่สุดใส่ศัตรู เอาละครับสำหรับไกด์หลอดไนท์แบบ basic basic ของผมก็จบลงไปแล้ว อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเพียงไกด์มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ใครที่คิด trick อะไรดีๆ trick อะไรใหม่ๆออกมาได้ ก็จะถือว่าดีเลย แสดงว่าคุณมีความเข้าใจในอาชีพนี้อยู่มากพอสมควรเลย ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องแล้วกัน ตอนนี้channel ผมกำลังจะลงวิดีโอซีรีส์ที่มีชื่อว่า Ragnarok The Series ไวเบิร์นกับดาบต้องสาปเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าที่ใช้แรคเถื่อนเซิร์ฟคา2 RO กับไท RO เป็นสถานที่ถ่ายทำแบบ pure ๆเลย ไม่มีการใช้ Data ช่วยอะไรทั้งนั้น จะลงสัปดาห์ละ 2 ตอนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ